นิทานเรื่อง หมาป่าอกตัญญู ในตอนเย็นใกล้พลบค่ำเด็กเลี้ยงแกะ เมื่อเสร็จจากการดูแลฝูงแกะเรียบร้อยแล้ว จึงต้อนฝูงแกะของตนกลับลงมาจากภูเขา ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย เสียงนั้นดังออกมาจากหลุมลึกหลุมหนึ่ง เมื่อเด็กเลี้ยงแกะมองลงไปในหลุม เขาก็พบว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังพยายามกระโดดขึ้นมาจากหลุมหลายต่อหลายครั้ง พร้อมๆไปกับร้องขอความช่วยเหลือไปด้วย นั่นหมาป่านี่ ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ เด็กเลี้ยงแกะตะโกนถาม เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่ มาพอดีเลย ได้โปรดช่วยเหลือข้าหน่อยสิ ไม่เอาละเดี๋ยวถ้าเราช่วยท่านแล้ว ท่านก็คงจะมาจับพวกแกะของเรากินเสียนะสิ ไม่หรอก ถ้าเจ้าช่วยข้า ข้าสัญญาว่าจะไม่จับแกะของเจ้ากินอย่างแน่นอน เด็กเลี้ยงแกะจึงไปที่ขอบหลุม แล้วเอาเชือกผูกที่ขาหน้าของเจ้าหมาป่า จากนั้นเขาก็พยายามดึงมันขึ้นมาอย่างสุดความสามารถ แต่เชือกนั้นเกิดขาดจากกัน ตุบ โอ๊ะ โอยโอย หมาป่าก็เลยเป็นอันต้องตกลงไปกระทบเข้ากับพื้นด้านล่างหลุมอีก ต่อมาเด็กเลี้ยงแกะได้ไปยืนที่ขอบหลุม แล้วใช้มือของเขาจับขาหน้าของหมาป่าเอาไว้ แล้วดึงมันขึ้นมา จึงสามารถดึงหมาป่าให้ขึ้นมาจากหลุมได้ และเมื่อหมาป่าขึ้นมาจากหลุมได้แล้ว มันก็เปลี่ยนไปในทันที คือไม่สำนึกถึงบุญคุณของเด็กเลี้ยงแกะเลยสักนิด แถมยังอ้าปากอันใหญ่ของมันที่มีเขี้ยวอันน่ากลัว เจ้าผูกขาของข้าด้วยเชือกแล้วยังไม่พอ ยังพยายามที่จะฆ่าข้า ด้วยการแกล้งทำให้เชือกขาด ทำให้ข้าต้องตกลงไปกระแทกกับพื้นในหลุมอีกด้วย พูดไม่พูดเปล่า มันยังทำท่าจะกระโจนเข้าใส่เด็กเลี้ยงแกะอีกด้วย ในขณะนั้นก็มีลิงตัวหนึ่งมาพบพอดี ลิงเลยถามว่า พวกเจ้ามีอะไรกันหรือ ไอ้เด็กเลวคนนี้ มันเป็นคนที่ทำให้ข้าต้องตกลงไปกระแทกกับพื้นหลุม ด้วยการตัดเชือกที่ผูกขาหน้าของข้าเอาไว้ หมาป่าตอบ หลังจากนั้น ลิงจึงเอ่ยขึ้นว่า ไหนลองทำเหมือนกับสถานการณ์ตอนนั้นอย่างที่เจ้าพูดให้ดูอีกครั้งได้ไหม เพื่อจะได้เป็นการยืนยันตามข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง ได้เลย จะได้รู้กันว่าข้านั้นเป็นผู้ที่ถูกต้อง ว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็กระโดดลงไปในหลุมทันที หมาป่าก็พูดว่า นี่ แล้วเอาเชือกนั่นมามัดขาหน้าของข้าด้วยสิ เดี๋ยวนี้เลย หลังจากที่ได้มัดขาหน้าของหมาป่าเอาไว้ และได้ทำท่าเป็นดึงมันขึ้นมา เด็กเลี้ยงแกะก็ปล่อยมือที่ถือเชือกนั้นในทันที โอ๊ยเจ็บ เห็นหรือยังละเจ้าลิง ว่าข้าต้องได้รับกับสิ่งที่ย่ำแย่มากอย่างที่เจ้าได้เห็นนี่แหละ หมาป่ากล่าว เราเข้าใจแล้วล่ะ ไอ้หมาป่าเนรคุณ เชิญเจ้าอยู่ที่นั่นไปตลอดกาลเลยล่ะกัน ลาก่อน ลิงกล่าว ว่าแล้วเด็กเลี้ยงแกะกับลิงก็เดินร้องเพลงออกจากที่นั้นกันไปในที่สุด ที่นั้นกันไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากใครแล้ว หากลืมความเมตตานั้นไปเสีย ก็คงไม่มีใครที่จะคิดช่วยเหลือท่านอีกครั้งอย่างแน่นอน